หามือกันอยู่ว่าสิมีมือให้เพิ่นบ่ล่ะเฮา นะครับ อ่ะเชิญครับเชิญครับ
เชิญเลยนะคะ10 แถม 1นะคะ10 แถม 1
10 แถม 1นะครับ
จอขอประกาศหน่อย มีใครเห็นมือหมุนรถอีแต๊กไหมครับ
ห่วย
หาไม่เจอเลยครับแขกผู้มีเกียรติ
ห่วยคือว่าจังซั่น
เอาไปถิ่มใสนะครับผมนะครับ ใครเอาไปก็เอามาคืนสานะครับ
ต้องไปถามผู้หมุนผู้แล้วผู้หมุนว่ามาหันล่าสุดน่ะนะ
จอดไว้3 วันแล้วเขาไปไหนไม่ได้ค่ะ
เรียบร้อย มาเลยจ้า10 รับ 1มาอีกแล้วจ้า 10 แถม
ไห
1นะฮะ
ไปไหนแล้วไห
มาได้เลยครับ200 บาทเท่านั้นนะครับมีสิทธิ์ลุ้นโชครับโชค
เดินเลยนะคะเดี๋ยวพี่โจกับน้องหญิงเขาก็จะเดินไปทำ
ให้ฮะมาเลยฮะ
ชุดต่อนะคะ
ท่านที่อยู่ด้านนอกด้านในด้านซ้ายด้านขวานะฮะเดินมาเลยสำหรับท่านที่มีโชคนะฮะท่านที่มีโชคเดินเข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวท่านจะรับโชค
มาเลยนะคะเรียนเชิญนะคะ
พอเคยไปน้ำงูด้วยลูก ไปเมืองสมัยเป็นน้อยๆถ้าเจ้าเอาละสำหรับท่านที่เดินมาถือว่าท่านมีโชคนะฮะท่านไหนที่เดินหนีถือว่าท่านอับโชค ท่าน เอามาอีกแล้วฮะท่านที่มีโชคนะฮะ วันนี้เราไม่มีพระมาขายนะฮะเราไม่มีพระให้ท่านมาบูชาวันนี้เรามีเพียงพัดลมแล้วก็ทีวี พอน ครับเอาท้ายรูปได้ครับโอ้ เหลือ2 ชุดวะ เหลือ2 ชุดชุดละ2แล้วนี่นะฮะผู้โชคดีนะครับนี่ มาครับ มาแล้วแถมไปเลยจ้า นี่ อยู่ดีมีแห้งด้วยครับคุณแม่ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ โอ้สุดยอดมากครับสันว่าถือหลายอีนี่กะถืองวดละตัวยังดีเนาะ รางวัลที่หนึ่งจงให้พ่อโจก็ได้ละ พอพ่อโจลงทุนหลายหมอลำสองวงคุณเนาะรถแห่อีก สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะมาฝากอีกวงอยู่นะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์ นะครับตอนนี้ก็เกือบ100 งานแล้ว อีกวงอีกหนึ่งวงนะครับแสงสีเสียงอลังการเหมือนกัน แล้วก็หนังเรื่องคายอ้อ2นะครับจบไปแล้วหนังคายอ้อแรกผู้ใดเมืองหนังคายอ้อแรกแน่อยู่นี่
เยอะแยะเลยค่ะเยอะแยะเล
ปาดคายอ้อภาคแรกภาค2ก็มีเหมือนเดิมนะครับน่าจะฉายประมาณ
ย
ปีหน้านะครับภาคคายอ้อภาค2นะครับหนังของวงการหมอลำสร้างปรากฏการณ์ของหมอลำเอามาเลยครับอีก2หรือ1นะฮะ
บัตรโปรโมชั่นยังมีอยู่ไหมคะเรียนเชิญเลยนะคะ
เอาอีก5 ชุดสุดท้ายเท่านั้นนะฮะ5 ชุดสุดท้ายเท่านั้น ถือว่าสนับสนุนอำเภอเอามาแล้วครับนายมาแล้วฮะคนแรกฮะหนึ่งชุดครับขอให้ร่ำร่ำรวยรวยครับ รวยแล้วก็ขอให้รวยอีกนะครับนี่ บ่มีผัวก็ขอให้มีผัวครับมีผัวแล้วให้มีจากสองคนครับ ขอให้โชคโอ้ยบ่แม่นเนาะเอาไปเอาอีกสี่ชุดเท่านั้นครับอีกสี่ชุด อีกสี่ชุดชุดละ200แถมหนึ่งครับ รับจากมืออีหลาอุงอิงเพชรบ้านแพงเลยครับเนี่ย รับจากมืออีหลาเลยครับแล้วก็ไปมั่งหางเลขหางตัวงวดสิมา เนี่ย
มีบริการถือไหมาแล้วให้เลยนะคะ
โอ้นี่ก็หนึ่งชุด
ค่ะ
อ้าวล้วงไหอะไรนะฮะ แต่อย่าไปล้วงหำตายาวนะฮะล้วงไหได้
ตายาวอยู่ไกลแล้วตายาวมาแล้วนี่ตายาวมาแล้ว
เอาตายาวไปเจ็บข้อแล้ว
อยู่ในช่วงของโปรโมชั่นครับ10 ใบ 10 ใบแถมหนึ่งขอบคุณพ่อโจครับเมื่อกี้
มาแหล่เวยพ่อเนี่ยเพิ่นจะได้เอามาแหล่เวยพ่อเนี่ยเพิ่นผู้เพิ่นได้โชค
พ่อยาวก็มา เชิญพ่อยาวครับ
บัดนี้ภายได้จับฉลากถือเหลืออยู่สี่ใบตัวละแม่ ทีมพวกพี่น้องมาหุ้มตุ่มอยู่วางเดียวนะ องค์อิงเอ้ยเจ้านี่จับฉลากได้ นะมีเบอร์อย่างแน่ละล่ะ ฮะ
บอกว่าได้บอกว่าได้ต้องให้เพิ่นซื้อเอาเหลืออีกสี่ชุด
บอกว่าอะไรบอก ใบละ200ดอกแม่ป้าพากันมานี่ต่างทินมาจับกับองค์อิง น้องลูกสาวละแม่ป้าหำมาพี่นันยากาย นะองค์อิง เออ โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ เอ้ยน้อมนะเอ้ยล่ะอุงอิงเอ้ยเจ้านี่ย่างมาพี่หาแม่ป้า
ไปซื้อบัตรไปซื้อบัตรแล้ว200 ได้แถม
บ้านนางามเพิ่นกะว่าจากตุลาดพวกพี่น้องใจดีแท้แม่นสู่คนนะ
มง
อุงอิงเออเอาผู้ใส่ละเอาเงินไปใส่ละ ฮะ เงินวังหันไหม
เทศต่อเทศต่อแล้วอวยพร
เจ้าเข้ามาพี่แม่ป้าสัมผัสจากหน่อยเด้อคำทรงผมเจ้ากะงาม ใจเจ้าก็ดี
เหลืออีก
เจ้าคือสิบ่หันมีผัวเนาะ โอ้ยขอหอมแก้มแน่
หอมแก้มจะได้นี่ก็ได้
รับไปหนึ่งใบ ใจดีแท้อีลาเอ้ยรางวัลใหญ่ขอให้เจ้าได้
เอามาอีกแล้วมาอีกแล้วนี่
รถจักรยานขี่กลับบ้านละแม่ป้าเอ้ย
มาอีกชุดสุดท้ายครับนี่ 200 ครับผม อวยพรให้เพิ่นอวยพรให้เพิ่น
มาอีกแล้วเจ้าภาพศรัทธาไทยเจ้านี่เสื้ออย่างดอกลาเสือลายงามจำแม่นของสี
ลาจะได้ว่ามันเกิดก้อนเจ้าบุตร
ก็จะย่องเอาหา
เอา
ผิวเบิ่งกันนะมือมากันนะโอ้ยล่าเอ้ยมือเจ้าก็จะแม่นคองแม่นงามโอ้ยแบมือไปได้แก้วมานี้โชคเบิ่งกันนะหอบมือกันนะ
ไปหากินง่ายพูด
โอ้ยเมื่อเจ้าจังแมงเข้มหรือว่าเจ้าไปครับ
เราไปซื้อปลาหมึกมาเราไปซื้อปลาปลามือมาหันนะ
มาขอบคุณขอให้โชคดี กองอำนวยการนี้ตั้งอยู่ทั้งห่มสมสา
เผื่อมีคนอยากได้อีก
ใครอยากมาทำท่านให้ลวงมาทั้งที่
กรรมการครับ มีอีกไหมมีอีกไหม
เงาเพชรบันแพงกับองค์อิงอยู่นี่ฮะ
เหลืออีกเหลืออีกเอาชุดละ 200เอาใครจะเป็นผู้โชคดีอีก
เหลือเหรอ ไหนเหรอ
เอาถามหาเพิ่นถามหา
ประกอบนี่ก็ได้
ถามหาเพิ่น
มี
200 บาทเท่านั้น
200 บาทดอกแม่ป้าแถมหนึ่งเป็นสามมา
แถมหนึ่งแถมหนึ่ง
มีบอละคำเอ่ยโอ้ยเหรออันไหนก่อน5 ชุดเลยมานี่กัน
ห้าชุด 1,000 บาทครับมาเลยครับ5
เดี๋ยว
ชุดครับ
อันนี้มันยังมาพี่เจ้าเหลียวบางหน้าเจ้าก็คือคนบ่มีตัง
นี่ละฉีดิวห่อทองฉีดิวห่อทอง
จังเป็นรวยเอาเรือหลายจังแม่นดีเอาเรือล้น
พอหักอีหลาได้ดิ
เบิ้งตัวเจ้านี่ข้างในนั้นมีใส่บอ
5 ชุดแถม5 ใบ
โอ้ยเจ้าเอามาหาชุดอย่าเว้าหลายเขาสิเปลี่ยนใจ เอาเฝ้าเอามาแบ่งพันนั่นเอามาหาไปเลยเอามีแถมบ่โจแถมบ่
แถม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 
แถมโอ้ยเจ้าจำแม่นผู้รอผู้คงผู้งาม
เรารอบอเราก็ย่องเอาเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวเบิ่งขาเจ้านั่นก็คือ
คือหยังคือหยัง
หมอนทองวิทยา
โอ้นักฟุตบอลโอ้ทีมฟุตบอลดัง
เดี๋ยวเบิ่ง หน้าแข้งเจ้านั่นก็คือของคือดีมนะ แถม
แถม5 ชุดครับ
5 ชุดอ๋อ มา
มีอีกไหมครับมีแถมอีกไหมครับจัดให้อีกไหมครับโปรโมชั่นนี้
กองอำนวยการนี่ตั้งช่วยคิ้วขาดคงเจ้าเหมือนดังคันสอนนะคนตางอนงามลับเลิศวิไลบรรเลเยี่ยมบัดเนียมชายตาสิ่งลิงน้ำให้หักหอยิกคิ้วต่อแต่ละขังคือสีลมเท้าตาย
โอ้ย กรรมการครับยังมีอีกไหมครับโปรโมชั่นพิเศษ
พอสีนั้นยามเจ้ามีอยู่ไหนเหลือกี่ใบฮะ
โอ้เพิ่นยังขาด เพิ่นยังขาดทุนมาให้
ผู้ใดล่ะ
ฮะเดี๋ยวจะถามอีกคนเชียร์กันก่อนมีอีกไหมครับเหลืออีกไหมครับโปรโมชั่น
เรา
หนึ่งชุดก็คือ200แถม1 ใบ
ถ้าไม่อยากขาดทุนครับเต็นท์ครับผมใครอยากได้เต็นท์ครับ เต็นท์สีขาวครับ
อ่ะ คุณดาวครับอีก5
ฮะ
ชุดสุดท้ายครับ
5 ชุด
ลาสิหายลูก
อ๋อเมื่อกี้นี่
อีก 5 ชุดสุดท้าย
ว่า2 ชุดสุดท้ายว่าสั่นปอบว่านี่เพิ่มขึ้นอีกว่าได้ไหม
เอาละเอาละเสียเวลาล้างเลือดพูดเลยครับเชิญชวนคนมาเลยคนไหนซื้อขอให้ท่านมีโชค
โอ้ย แน่ครับลูกพี่เพราะว่า
เชิญเลยฮะ
อีแม่โอ้ยคุณเราผมมีคำแหล่ละเนาะ ถูติยาภาคเบื้องสิเว้าเรื่องหิมพานต์ฉลากการกุศลของเฮาจังแม่นดีเอาเรือล้น